รถขยะที่พี่อดุลขับเนี่ยเห็นตุ๊กตาเต็มเลยเนี่ย
เราไปเจอตำถังตำไรใช้ได้เราก็มาล้างมาซักตากแดดแล้วก็ไปไว้
ทำไม
ใครขอเราก็ให้เขา
เห็นว่ามันยังมีคุณค่าหรือยังไง
ครับมันมีคุณค่าอยู่ครับยังไม่เสียอะไรเรามาเย็บมาปรับปรุงนิดหน่อยก็ใช้ได้
เวลาเราขับผ่าน เด็กเด็กเด็กเห็นเนี่ย มีขอไหม
อ๋อ มีขอมีอะไรเราบางทีเราไว้เราก็ไม่ได้ให้ไม่ทันที่เราวันหลังแล้วก็แวะเจอเขาก็ให้เขา
อืม ไม่เดี๋ยว หลังจากนี้จอดตรงไหน
ตกแต่งหน้ารถด้วย
อืม
ข้างหลังเราไงมาอยู่ข้างหน้าก็ยังสดชื่นนะ
อ๋อ
<laughs> มันสวย
เราเห็น ตามขยะที่เขาทิ้งใช่ไหมฮะ
ครับเขาทิ้งหมดแล้วอย่างเงี้ยเขาทิ้งเราก็เก็บมาซักมาอะไร
อืมดูแล้วถ้าไม่สกปรกมากอย่างนั้นใช่ไหม
ทำไมสกปรกมากเราก็เอาขึ้นรถเลย
อืม
คนไหนขอเราก็ให้เลย
แล้วมี อ๋อ แล้วมีไหมฮะว่า คนที่เขาเห็นความที่เราเก็บตุ๊กตาอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ย
มีบางคนเขาก็มาให้แล้วเราก็ไปแจกพวกเด็กเด็กขอเราก็ให้ต่อไป
อืม
จริงแล้วก็เป็น รถเนี่ยเป็นรถของเทศบาลนะครับตำบลตลุกดูนะครับแต่คือพี่คนที่เขาขับประจำก็คือพี่ดุล
ครับ
คนนี้นะครับคือเขาก็พอเจอตุ๊กตาที่มันยังพอใช้ได้
อืม
นะครับแล้วมันเป็นตุ๊กตาที่ดูแล้ว คือเขาก็จะถ้ามันใช้ได้เขาจะไปให้เด็กๆต่อ
อืม
นะครับแต่ผมเองก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แต่ขอให้เป็นเรื่องของความสะอาดเอามาแล้วก็มาทำความสะอาดให้ดีมาฆ่าเชื้อมาอะไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเด็กๆเอาไปต่อแล้วมันจะเกิดความไม่สะอาดจะสกปรกกับเด็กๆซะอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแกครับก็เห็นด้วย
ครับ ครับ
ดีครับ
แล้วการประดับตกแต่งรถอย่างเงี้ยถือว่าเป็นความน่ารักไหมฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นความน่ารักนะครับที่โดยไม่ต้องเป็นความคิดสร้างสรรค์โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยซ้ำ
อืม
ประมาณนี้ครับแล้วก็เหมือนรีไซเคิลทำให้จากของ ที่ทิ้งแล้วมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้วปกติ พี่ดุลเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยใจคออย่างไรครับ
พี่ดุลเป็นคนน่ารักครับเป็นคนน่ารักแล้วก็ขยันขันแข็งดีแล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนพวกพ้องที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะแกก็อย่างเงี้ยครับมีความคิดสร้างสรรค์เอื้อเฟื้อถึงเด็กๆเอื้อเฟื้อคนรอบข้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ